มาร์คัส แรชฟอร์ด กองหน้าทีมแมนยูไนเต็ดคลำเป้าเม็ดแรกของตัวเองในซีซั่นนี้ได้ ในเกมพรีเมียร์ลีกนัดบุกถล่มเซาแฮมป์ตัน สามต่อศูนย์ เมื่อวันเสาร์ที่ สิบสี่ กันยายน หลังให้สัญญากับสาวกรุ่นเยาว์ แรชฟอร์ดมีส่วนพาทีมบุกยำใหญ่นักบุญจากการซัดประตูที่สองของเกม ซึ่งเป็นประตูแรกของเขาในซีซั่นนี้ โดยเจ้าตัวเพิ่งให้สัญญากับแฟนบอลวัย สิบ ขวบหมาดๆรายงานข่าวเผยว่าดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปีแชร์ ไอ จี ถึงข้อความที่เขาได้รับจากเกรสัน แฟนตัวน้อยวัย สิบ ขวบเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา โดยในวิดีโอหนูน้อยเผยว่าเขาเป็นแฟนพันธุ์แท้ของกองหน้าอังกฤษและเคยถ่ายภาพรวมกับเขาช่วงที่เดินทางไปที่โอลด์แทรฟฟอร์ด สวัสดี ผมชื่อเกรสันและผมเป็นแฟนตัวยงของคุณ เจ้าหนูแนะนำตัวในคลิป นี่คือห้องนอนของผม ผมมีหมายเลขสิบเหมือนกับคุณ นี่คือผ้าห่มที่มีตรายูไนเต็ด นี่คือตุ๊กตาหมีที่ผมได้รับมาตั้งแต่เกิด มันสวมเสื้อและกางเกงของแมนยูไนเต็ด หลังได้รับวิดีโอแรชฟอร์ดตอบกลับไปว่า ขอบคุณเกรสัน ประตูต่อไปที่ฉันยิงได้จะมอบให้กับหนูจากหัวใจ หลังพังประตูเดอะเซนได้ จึงหมายความว่าแรชฟอร์ดไม่ได้ทำให้แฟนตัวน้อยต้องรอนานเลย เนื่องจากเขาทำตามสัญญาได้ทันที แฟนๆแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ